สวัสดีครับพบกับผมสุดเขต Sapae Sapa Channel อีกเช่นเคยนะครับสำหรับทริปนี้ครับเป็นทริปที่ ยี่สิบหก นะครับเป็นการเดินทางจากอำเภอร้องกวางนะครับมุ่งหน้าไปที่เอ่ออำเภอเชียงม่วนนะครับผมก็เป็นการเดินทางผ่านอำเภอสองนะครับบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเอ่อการเดินทางจากอำเภอสองไปที่อำเภอเชียงม่วนเนี่ยนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมจะได้ใช้ถนนเส้นนี้นะครับคุณผู้ชมครับการเดินทางจากแยกเอ่อ ร่องเข็มเนี่ยนะครับไปที่อำเภอสองเนี่ยเคยไปบ่อยๆแล้วนะครับเคยไปละก็ถ่ายไว้เพิ่มเติมนะครับเผื่อท่านใดที่ยังจะไม่เคยเห็นถนนเส้นนี้ละกันนะครับ แล้วก็จากการเดินทาง จากอำเภอสองนะครับไปที่เชียงม่วนเนี่ยเป็นครั้งแรกของผมนะครับแล้วก็เชื่อว่าหลายๆท่าน ก็ไม่เคยใช้ถนนเส้นนี้เหมือนกันนะครับยังไงก็ลองติดตามชมกันดูนะครับคลิปนี้ว่าถนนข้างหน้าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ การเดินทางในช่วงแรกนี้นะครับก็จะเป็นถนนสี่เลนแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็เดินทางได้แบบสะดวกสบายนะครับก็จะเป็นการเดินทาง ถนนเส้นเดียวกันกับที่เราจะมุ่งหน้าไปที่อำเภองาวนะครับไปที่ถนนพหลโยธินนู่นแหละนะครับ เนาะไปที่ลำปางได้นะฮะแล้วก็ เดินทางไปที่พะเยาได้ด้วยนะครับถ้าหากว่าใครจะไปพะเยาไป จะไปพะเยาอ่ะก็ใช้ถนนเส้นนี้ได้นะครับไปที่อำเภองาวแล้วก็ไปที่อำเภอเมืองพะเยาได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าหากใครจะไปลำปางก็ไปได้เหมือนกันฮะแต่ว่าอาจจะอ้อมไปนิดนึงนะครับใครที่จะไปลำปางก็แนะนำไปทางอำเภอลองแล้วกันนะครับเนาะก็ใกล้กว่านะครับ ส่วนผมเองนะครับวันนี้ผมจะไปที่เชียงม่วนนะครับพอดีผมจะไปหาลูกค้านะครับดังนั้นการใช้ถนนเส้นนี้นะครับจึงตอบโจทย์ผมนะฮะ <laughs> หลายๆท่านอาจจะมองว่าเฮ้ยถ้าจะไปพะเยาไปเชียงรายก็ไปทางนู้นมันก็ใกล้กว่าใช่ไหมล่ะเออก็พอดีผมมีลูกค้าระหว่างทางนะครับก็เลยเป็นเหตุผลที่ผมต้องใช้ถนนเส้นนี้ดูเนาะ เอ่อช่วงการเดินทางช่วงนี้นะครับค่อนข้างที่จะสะดวกสบายนะครับคุณผู้ชมครับก็เหมือนเดิมฮะผมจะชิดซ้ายอยู่อย่างนี้แหละนะครับอาจจะมีบางช่วงบางตอนที่ผมต้องขึ้นขวาบ้างเนาะถ้าหากว่าถนนทางซ้ายเนี่ยไม่ค่อยจะดีนะครับคุณผู้ชมครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านเองเนาะเวลาเดินทาง ก็มักจะหงุดหงิดนะครับกับการที่มีหลายๆท่านแช่ขวานะฮะ หลายๆท่านก็อาจจะมี พฤติกรรมแช่ขวาอยู่บ้างเนาะอืมก็ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะ <laughs> นะครับเอาเป็นว่าผมไม่ค่อยชอบแล้วกันเนาะใครที่แช่ขวามายาวๆนะ เออคุณบอกคนอื่นว่า เออ ซ้ายก็ว่างทำไมไม่แซงอะไรแบบนี้อ้าวก็ซ้ายก็ว่างทำไมคุณไม่วิ่งล่ะใช่ไหมฮะมันย้อนแย้งฮะหลายๆท่านก็จะเฮ้ยรถผมหนักผมต้องวิ่งขวาอย่างนั้นอย่างนี้ ผมว่าคำพูดพวกนี้เห็นแก่ตัวฮะนะครับเห็นแก่ตัวนะเพราะว่าตามกฎหมายก็บอกอยู่แล้วแหละว่านะครับรถช้าชิดซ้ายนะฮะ คือจะแช่ก็ไม่ว่านะบางทีนะในความเห็นผมคือจะแช่บางครั้งก็ไม่ว่าแต่ว่าถ้าหากว่าเจอใครที่มาไวกว่าคุณนะครับวิ่งมาข้างหลังอ่ะนะครับยังไงคุณก็ต้องหลบให้เขานะใช่ไหม เอออย่างเงี้ยผมก็ยังถือว่าเซมเซมฮะถือว่ายังพอรับได้นะครับ สิบสี่ กิโลเมตรครับจากทางแยกนะก็จะเจอปั๊มปตทอยู่ทางซ้ายมือนะครับคุณผู้ชมครับใครที่อยากจะเข้าห้องน้ำก็ แนะนำให้เข้าตรงนี้ไปเลยนะครับเพราะหลังจากนี้ก็จะ อืมมีปั๊มอยู่แหละแต่ว่าห้องน้ำอาจจะไม่ได้ดีเท่าที่นี่เนาะ ก็อีกสักพักหนึ่งเลยแหละกว่าจะเจอปั๊มที่ห้องน้ำดีๆนะคุณผู้ชมนะก็การวิดีโอก็แก้นะครับ สิบแปด กิโลเมตรนะครับจากแยกร้องเข็มนะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าหากว่าเราตรงไปก็จะไปที่อำเภองาวนะครับ ตรงนี้เรียกว่าแยกนางฟ้านะครับผมเลี้ยวขวาเข้าไปที่อำเภอสองนะครับ ขับรถก็มาไม่นานครับคุณผู้ชมครับก็จะมาถึง ตัวอำเภอสองนะครับผมก็จะเป็น เมืองที่ เอ่อขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองลิลิตพระลอใช่ไหม <laughs> ผมเองก็ยังไม่เคยไปอ่านดูเหมือนกันนะว่าประมาณไหนนะครับคุณผู้ชมครับ เอ่อแล้วก็รู้สึกว่าที่อำเภอสองจะมีอีกกรณีหนึ่งที่เป็นข่าวอยู่เมื่อหลายๆปีก่อนนะครับก็คือ เอ่อแก่งเสือเต้นเนาะที่เป็นการสร้างเขื่อนใช่ไหมฮะผมไม่แน่ใจว่าปัจจุบันเรื่องนี้ไปถึงไหนกันแล้วนะครับเนาะผมเคยมาอำเภอสองเมื่อนานมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็เอ่อเห็นรั้วบ้านของชาวบ้านหลายๆหลังนะครับ พ่นติดไว้เลยว่าเราไม่ต้องการเขื่อนอะไรแบบนี้แหละนะครับปัจจุบันผมไม่แน่ใจว่า ข้อพิพาทเรื่องนี้ไปถึงไหนกันแล้วนะครับเนาะใครที่มีข้อมูลนะครับก็คอมเมนต์เล่าให้ผมฟังกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เนี่ยครับก็ ขับรถไปเรื่อยๆครับหลังจากนี้ก็จะเป็นถนนสองเลนนะก็จะมีสี่เลนอยู่แป๊บๆนะครับในช่วงเป็นตัวเมืองเนาะ เอ่อรู้สึกว่าอำเภอสองเนี่ยนะจะมี เอ่อป่าไม้สักที่เขาเรียกว่าเป็นป่าไม้ ป่าสักทองใช่ไหมเป็นป่าสักทอง ธรรมชาติแห่งสุดท้ายของโลกด้วยนะเออ ก็ผมเองยังไม่เคยเห็นนะนะครับคุณผู้ชมครับ ก็อยากจะเห็นอยู่เหมือนกันผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือเปล่านะครับ เรายังอยู่บนถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งห้าสี่กันไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับ ก็จะเป็นถนนสองเลนแบบนี้นะแต่ว่ามีความกว้างอยู่พอสมควรนะครับก็ใช้ความเร็วได้ เอ่อพอสมควรนะผมก็ขับประมาณ แปดสิบเก้าสิบ นี่แหละนะครับ เอ่อเจอย่านชุมชนเมื่อไหร่ก็ลดความเร็วลงนิดนึงนั่นแหละนะครับจะเจอทางแยกข้างหน้านะครับคุณผู้ชมครับถ้าหากว่าเราตรงไปก็จะไปที่อำเภองาวนะครับเอ่อตรงมาทางเนี้ยไปที่อำเภองาวได้เหมือนกันนะครับไม่จำเป็นต้องไปทางเมื่อสักครู่นะ ก็จะไปโผล่ที่อำเภองาวเหมือนกันซึ่งทางเนี้ยจะไปโผล่ที่ตัวอำเภอเลยนะครับส่วนอีกเส้นหนึ่งอ่ะที่ก่อนที่ผมจะเลี้ยวขวาที่แยกนางฟ้าเนี่ยนะครับก็จะไป เอ่อเฉียดเฉียดตัวอำเภองาวเนาะจะไม่ได้ผ่านเข้าตัวอำเภอนะครับจะไปโผล่ที่ถนนพหลโยธินนะครับคุณผู้ชมครับของผมเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับโอ้ยนะฮะติดติดเลี้ยวนะฮะโอ้ยนะครับคนเมืองก็อย่างนี้แหละนะฮะจะมีปัญหากับการออกเสียงสระ โอ อย่างคำว่าโดยว่าด้วยด้วยเนี่ยนะฮะนะครับก็จะมีปัญหานะครับแล้วก็สระเอียเนี่ยแหละนะครับเนาะเออ ผมว่าหลายๆท่านเป็นฮะเมื่อก่อนผมเนี่ยนะไม่ได้พูดเมืองเป็นนะนะครับด้วยความที่พ่อเป็นคนภาคกลางเนาะก็จะพูด เอ่อภาษากลางเป็นก่อนนะฮะก็เวลา present ตอนเด็กๆก็เป็นคนที่พูดไทยชัดถ้อยทัดคำทัดคำมาก นะฮะแต่ว่าพอเราอยู่เหนือนานๆเราก็เริ่มพูดเป็นพูดเมืองเป็นเท่านั้นแหละนะฮะ ปะแลดนะนะครับปะแลดแป๊ดไปเรื่อยนะฮะก็ เนี่ยครับ <laughs> ผสมปนเปกันไปอย่างนี้แหละนะครับคุณผู้ชมครับก็หลังจากเลี้ยวขวามาก็จะใช้ถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งสองศูนย์นะครับยาวไปจนถึงเอ่อนู่นเลยนะไปถึงเอ่อ แถวแถวแยกอะไรอ่ะแยก นู่นฮะเลขถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งเออขออภัยนะครับก็จะไปถึงที่ตัวอำเภอ เกือบจะถึงอำเภอนู่นน่ะเชียงม่วนนั่นแหละนะครับ ไปประกบกับถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งนู่นเลยนะครับ บรรยากาศสองข้างทางนะครับถือว่าสวยงามกันพอสมควรนะครับคุณผู้ชมครับก็จะมีป่ามีเขามีเอ่อเทือกสวนไรนาของชาวบ้านเนี่ยอะไรนะครับอยู่ทางทั้งสองข้างเลยนะ เอ่อสำหรับภูเขานะครับทางโค้งแถวนี้ผมมองว่าขับกันได้แบบสบายๆครับไม่ได้มีความยากนะแต่ว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือเขตชุมชนนะครับอาจจะต้องลดความเร็วกันนิดนึงนะครับเพราะว่า เอ่อมีบ้านอยู่สองข้างทางอยู่พอสมควรนะแล้วก็อาจจะมีสัตว์เลี้ยงนะครับรวมไปถึงเด็กๆนะครับที่เอ่ออยู่ข้างถนนนะครับบางครั้งอาจจะข้ามถนนกันด้วยนะครับยังไงใครผ่านมาแถวนี้ก็ใช้ความเร็วเหมาะสมกันด้วยนะครับจะได้เอ่อไม่เกิดอุบัติเหตุกันเนาะ ช่วงเขาที่มีก็น่าจะมีแค่ช่วงนี้แหละนะฮะ มีช่วงนี้แล้วก็เอ่อข้างหน้าอีกนิดๆหน่อยๆฮะ ซึ่งไม่ได้ยากมากนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ part สองนะครับ part แรกผมขออนุญาตจบเป็นเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ part สองครับ สวัสดีครับ